อ่าสวัสดีครับพบทางช่างแฮกเป็นสี่ครั้งนะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ถ้าคนดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง นะ ถึงตอนนี้ก็น่าจะ พอมีคำตอบแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง เปลี่ยนแค่แหวนลูกสูบ ได้ไหม นะครับ อันนี้ก็ทำให้เป็นแนวทางนะครับ ในกรณีนะครับในบางกรณี มันสามารถ ในหลายๆกรณีสามารถทำได้นะครับ มา แต่บางกรณี ก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้ารถ ผ่านการดูแล อย่างสม่ำเสมอนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยถอดตะแกรง หรือ รถบางรุ่นก็มี กรองน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับถอดออกมาเช็คถอดอ่าโดยเฉพาะจะเป็นตัวแกงตัวตะแกรงนะครับ อ่ามัน ถ้ารถเกียร์มันจะอยู่ภายในมันต้องอ่าถอดฝาคลัตช์ฝาเนี่ยออกมาเช็คนะครับ แต่ออโต้มันถอดง่ายนะครับ เป็นตะแกรง แต่บางรุ่นก็เป็นตะแกรงแต่อยู่ข้างใน เหมือนอ่า X-Max อย่างเงี้ยนะครับรถสกูตบิ๊กบิ๊กสกูตเตอร์นะฮะ พวกนี้เขาก็อยู่ข้างใน ก็ เขาก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องก็ ดี นะครับมันก็ได้เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆมันจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่รถเล็กอ่ะมันส่วนส่วนใหญ่จะไม่มีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ รถเล็กส่วนใหญ่ที่เห็นมีกรองน้ำมันเครื่องก็จะเป็นของ Suzuki และก็ Yamaha นะครับ Honda ยังไม่มีนะฮะ Honda คงคิดว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าเรา ดูแลรักษาตามระยะนะครับดูแลอย่างสม่ำเสมอ แม้กระทั่งคันนี้นะฮะ <laughs> คันนี้ก็ ด้วยเรื่องของแหวนที่มีขนาด ไม่เท่าของเดิมเพราะว่า อ่าสั่งมาเป็นลูกสูบของคลิกนะฮะ แต่ว่าลูกสูบมันเป็นลูกสูบสปาร์คนะครับขนาดของแหวนมันก็มีขนาดที่ ความหนาแตกต่างกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็ต้องไป หาข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง พอดีมีลูกสูบเดิมของพวกคลิกพวกรถรถเกียร์อยู่นะฮะก็ลองลองดูมันก็ อ่า เขาเรียกยังไงล่ะ มีขนาดที่แตกต่างกันเดี๋ยวก็ต้องไปไล่เช็คไล่วัดดูนะครับ อ่าเดี๋ยวนั้นจะเอา เดี๋ยวทำอีกคลิปนึงนะครับ อันนี้เรามาพูดเรื่องเรื่องถึง เปลี่ยนแค่แหวนได้ไหมนะครับ อ่าแล้ว ที่สำคัญ นะครับการเปลี่ยนแหวนคือ ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงยังไง เสี่ยงว่าเราจะซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้หรือเปล่า <laughs> ก็คือเสียเงินทิ้งหรือเปล่านะครับ อ่า อย่าง ตัวนี้ ก็เพิ่งได้ลองขี่จริงจังนะครับก็เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนตอนเช้านี่ก็มาลองขี่นะครับ ก็โอเคแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ขี่แรงอะไรเพราะรถคันนี้ก็ไม่ได้ขี่แรงอยู่แล้วนะครับขนาดไม่ได้ขี่แรงแหวนยังหมดเร็ว อ่าถ้าขี่เร็วขี่แรง กระแทกบ่อยๆจะเป็นยังไงนะครับ เอามาดู ว่า รถบางคันใส่ไปแล้วมันควันออกเลย ถ้ามันจะออกมันไม่มันไม่จำเป็นต้องเร่งครับมันออกอยู่แล้วถ้ามันเนี่ย อืม เดี๋ยวลองเร่งให้ดู อืมอันนี้ อาการคันเร่งค้างครับ เนี่ยต้องทำสายน้ำมันใหม่ ผมทำอะไรของผมไม่รู้ ทำไปทำมามันอยู่ท่านี้ได้ไงไม่รู้ยังงง นะ แต่ในท่อก็ยังมีคราบน้ำมันเก่าเพราะว่า รถออโตเมติกอ่าเป็นรถที่ใช้รอบ เดินเบาสูงอยู่แล้วนะครับ มันก็เลย สูบน้ำมันเครื่องขึ้นมาเยอะพอสมควร <coughs> ถ้าขี่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยขี่ไปร้อนๆเลยนะมันจอดมันก็จะมีควันบางๆค่อยๆออกมาเวลาจอดนะครับ เพราะว่าในท่อเนี่ยมีน้ำมันเครื่องคราบนะ เยอะดูจากมือผมได้เนี่ย เนี่ยแห้งแล้ว คราบเหนียวๆบางๆแต่ว่าที่ทำใหม่ไม่มีนะครับ ก็สรุปว่า ได้บางกรณีนะครับ เราต้องเช็คปากแหวนให้เป็นนะครับ ที่สำคัญสิ่งที่ต้องมีก็คือ feeler gauge นะครับ ค่ามาตรฐาน แหวนใหม่นะครับใส่ในกระบอกสูบ อยู่ที่ ศูนย์ จุด หนึ่งศูนย์ นะครับ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นี่คือค่ามาตรฐานนะครับ ค่าจัดซ่อมของเขาก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับเราควรเปลี่ยนแหวนนะครับ พอดีออกมาถ่ายกลางทุ่งนะครับ ผม แนะนำให้วัด วัดระยะสูงสุดของแหวนนะครับ มันจะเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า บริเวณสูงสุดของร่องแหวนเนี่ย ขึ้นสุดของร่องแหวนเนี่ย ภายในกระบอกสูบเนี่ย บริเวณนั้นจะเป็นรอยนะครับ ถ้ารถผ่านการใช้งานมานานๆลงไปวัดตรงกลาง ช่วงท้าย ได้ค่ามาตรฐานแต่พอขึ้นมาอยู่ในระดับ สูงสุดกลายเป็นว่ามีรอยอ่าไม่ใช่มีระยะห่างนะครับ มันมีระยะห่าง อ่า ถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นเราต้องไปคว้านนะครับ การเรียงแหวน นะ ก็ มีผลนะครับ เดี๋ยวผม อ่า รอบก่อนผมเรียงเป็นแบบลักษณะของตัว X เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหาลูกสูบ มาเดี๋ยวผมจะเขียน การเรียงแหวนแบบ อ่า Honda นะครับแบบศูนย์ Honda เลย ก็จะคล้ายๆกันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับมันก็ขยับจากมุมนึงไปอีกมุมนึงนิดนึงนะครับ เป็นลักษณะของตัว Y อ่า ให้ดูเป็นคลิป เป็นแนวทางนะครับ มาสรุปพูดคุยให้ฟัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมทางช่องช่างแฮกแปดสิบสี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ